มีเด็กคนหนึ่งชื่อดาวิดสลิงอยู่ในมือเขา ใจเขาพึ่งพระเจ้าเที่ยงแท้ร้องเพลงวิงวอนเสมอ
มีเด็กคนหนึ่งชื่อดาวิด อยู่ข้างลำธารสายหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งชื่อดาวิด เขาหยิบหินเล็กๆห้าก้อน พึ่งพระนามพระองค์กล้าหาญออกไปสู้รบเพื่ออิสราเอล เขาหยิบหินก้อนหนึ่งแล้วใส่สลิงแล้วใช้แรงเหวี่ยงแล้วเหวี่ยง เขาเหวี่ยงแล้ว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 เหวี่ยง หินก้อนหนึ่งเข้าที่หน้าผากฆาละยัธ ฆาละยัธก็ได้ล้มลง
มีเด็กคนหนึ่งชื่อดาวิดสลิงอยู่ในมือเขา ใจเขาพึ่งพระเจ้าเที่ยงแท้ร้องเพลงวิงวอนเสมอ
มีเด็กคนหนึ่งชื่อดาวิด อยู่ข้างลำธารสายหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งชื่อดาวิด เขาหยิบหินเล็กๆห้าก้อน พึ่งพระนามพระองค์กล้าหาญออกไปสู้รบเพื่ออิสราเอล เขาหยิบหินก้อนหนึ่งแล้วใส่สลิงแล้วใช้แรงเหวี่ยงแล้วเหวี่ยง เขาเหวี่ยงแล้ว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 เหวี่ยง หินก้อนหนึ่งเข้าที่หน้าผากฆาละยัธ ฆาละยัธก็ได้ล้มลง
มีเด็กคนหนึ่งชื่อดาวิดสลิงอยู่ในมือเขา ใจเขาพึ่งพระเจ้าเที่ยงแท้ร้องเพลงวิงวอนเสมอ
มีเด็กคนหนึ่งชื่อดาวิด อยู่ข้างลำธารสายหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งชื่อดาวิด เขาหยิบหินเล็กๆห้าก้อน พึ่งพระนามพระองค์กล้าหาญออกไปสู้รบเพื่ออิสราเอล เขาหยิบหินก้อนหนึ่งแล้วใส่สลิงแล้วใช้แรงเหวี่ยงแล้วเหวี่ยง เขาเหวี่ยงแล้ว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 เหวี่ยง หินก้อนหนึ่งเข้าที่หน้าผากฆาละยัธ ฆาละยัธก็ได้ล้มลง
มีเด็กคนหนึ่งชื่อดาวิดสลิงอยู่ในมือเขา ใจเขาพึ่งพระเจ้าเที่ยงแท้ร้องเพลงวิงวอนเสมอ
มีเด็กคนหนึ่งชื่อดาวิด อยู่ข้างลำธารสายหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งชื่อดาวิด เขาหยิบหินเล็กๆห้าก้อน พึ่งพระนามพระองค์กล้าหาญออกไปสู้รบเพื่ออิสราเอล เขาหยิบหินก้อนหนึ่งแล้วใส่สลิงแล้วใช้แรงเหวี่ยงแล้วเหวี่ยง เขาเหวี่ยงแล้ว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 เหวี่ยง หินก้อนหนึ่งเข้าที่หน้าผากฆาละยัธ ฆาละยัธก็ได้ล้มลง